มีการสำรวจและเข้าช่วยเหลือคนห้าคนที่สูญหายไปในถ้ำแห่งหนึ่ง แต่พวกเขาก็กลับมามือเปล่า มันมีบางอย่างผิดปกติกับเรื่องราวทั้งหมดนี่ ศพเหล่านั้นมันคงจะไม่หายไปเองในอากาศ ฉันเลยจะต้องเข้าไปเอง และนี่จะเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อพอที่จะนำไปเขียนข่าว และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความชิบหาย สวัสดีครับทุกคน และเกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือเกม Crawl นะครับ จากข้อความที่ขึ้นมาในตอนแรกเนี่ยทำให้เรารู้นะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นเป็นกู้ภัยหรือคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือตามหาบุคคลสูญหายนะครับ เราจะต้องมาตามหาเบาะแสตามหาพวกเขาเหล่านั้นให้เจอ ถ้าไม่เจออย่างน้อยเราก็ต้องรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนี่ ทีมพัฒนาเกมนี้เนี่ยเป็นทีมพัฒนาหน้าใหม่นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแรกของเขาด้วย โดยในเกมนี้นะครับเราจะเลือกเล่นได้สองโหมดก็คือโหมด Casual กับ Madness นะครับ เราจะเล่นโหมด Madness ไม่ได้นะครับ เราต้องเล่นโหมด Casual ก่อน Madness เนี่ยมันคือโหมด Endless นะครับ ก็คือโหมดที่เราเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตายหรือเราจะแพ้นะครับ คือไม่มีเวลาจำกัดแล้วก็ไม่มีเนื้อเรื่องก็คือเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ส่วน Casual เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้เนื้อเรื่องมันโอเค gameplay มันสนุกเนี่ย Madness เนี่ยเราผมอาจจะได้กลับมาเล่นอีกครั้งนะ แต่เดี๋ยวต้องรอดู gameplay ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โอเค งั้นเราก็ไปดูเนื้อเรื่องกันครับ ไป let's go โอเค ตอนนี้เราลงมาอยู่ข้างในถ้ำแล้วนะครับ โอ้โห แคบมากอะ่ะ บอกว่าเป็นถ้ำก็จริง แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแคบขนาดนี้ มีข้อความขึ้นมานะครับ บอกว่าเราสามารถไปได้แค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เราไม่สามารถคลานถอยหลังได้ มองไปรอบๆ และคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อเปิด map map ออ map อยู่นี่ สีเขียวคือตัวเรา ส่วนสีเหลืองคือจุดที่เราจะต้องไปถ่ายรูปนะครับ โอเค เราแค่ต้องเดินหน้าตรงไป อ๋อ นี่คือถ้ำทั้งหมดที่เราสามารถคลานไปได้ โอ้โห ไกลมากเลยนะ โอ้โห โคตรไกลอะ ถ้าคลานหมดนี้ผมบอกเลย แขนเขินถลอกปกปึกหมด โอเค เราต้องถ่ายรูป กดที่ขวาเพื่อถ่ายรูปได้ แบบนี้ ถ่ายรูป อ่า คราวนี้หันหน้าไป แล้วคลิกที่กล้อง กล้องเนี่ยจะต้องใช้เวลานิดหน่อยในการ reload โอเค เพราะว่ากล้องที่เราใช้มันเป็นกล้องโพลารอยด์นะครับ ก็คือถ่ายปุ๊บมันจะได้ภาพเลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะถ่ายรูปจะต้องมาคอยใส่ภาพเข้าไปใหม่ทุกครั้งนะครับ โอเค เหลืออีกสี่รูปที่ต้องถ่าย สีฟ้านั้นน่าจะเป็นจุดที่เราถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวเราลองคลานต่อไปอีกหน่อย อู้อู้ดูเหมือนว่าไฟฉายของคุณจะดับ หันกลับไปเพื่อทำให้มันติดอีกครั้ง โอ้โห เชี่ยถามจริงลำบากแล้วไง ทำระบบบัดดีทำไมอะทำระบบบัดดีมันก็น่ากลัวดี โอ้ย คือมันก็ออกแนวแนวเกม Walking Sim หน่อยนะครับเพราะตรงที่เราเดินได้อย่างเดียวนะทำอะไรนอกจากนั้นไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเกมมันทำได้แค่เดินหน้าอย่างเดียวด้วยอะเดินถอยหลังไม่ได้ ถ้ามีบางอย่างมาโจมตีคุณก็ให้แฟลชมันด้วยการถ่ายภาพอะไรอะอะไรจะมาโจมตีเราอะ mark สีเหลืองเนี่ยจะขึ้นมาตอนที่เราเนี่ยเข้าไปใกล้ object มากพอเท่านั้นนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยควรจะเช็ค map บ่อยๆจะได้รู้ว่าเราควรจะถ่ายตรงไหน เพราะว่าเกมนี้มันคลานกลับมาไม่ได้นะครับคลานเลยแล้วเลยเลยโอเค ตรงไปแล้วขวาเข้าใจ โอ้ยโอ้ย เจ้า ตกใจ ว่าเอ้ย ตกใจ มันโผล่มาตอนที่เราแบบ หันไปพอดี ไฟฉาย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  แล้วคือไฟฉายถ้าไม่ดับหมุนก่อนไม่ได้ด้วยนะคือต้องรอดับก่อน โอ้โหจังหวะหมุนกลับมานี่แหละ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวที่ต้องจำทางแล้วก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยจะเอาภาพที่ผมเดินวกไปวนมาซ้ำไปซ้ำมามาให้คุณดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันน่าเบื่อเพราะงั้นผมเลยจะเอาเฉพาะ moment ที่ผมเจออะไรดีๆส่วนเรื่องการจำทางอะไรต่างๆเนี่ยช่างมันเลยนะไม่ต้องไปสนใจเลยโอเคครับไปดูต่อ อะไรเนี่ย ดูไม่ออกอะศพเหรอ เฮ้ย อย่า ป่าเลย ผมว่ามาแล้วตอนเนี้ย เหลืออีกสาม ไม่มาเว้ย ตกใจอะไอตัวนั้นอะแอบน่ากลัวเลยเว้ย เพิ่งสังเกตเห็นว่าจอเราแดงๆเหมือนกับว่าเราโดนโจมตีสิเนี่ย แสดงว่าเราโดนตีได้มีจำนวนครั้งจำกัดใช่ไหมเพราะว่าขอบจอเราเริ่มแดงแล้ว โหมึงเห็นตัวเมื่อกี้แล้วมึงไม่คานออกนี่คือแบบจิตใจมึงอำมหิตมาก เอ้ยตรงนี้ถ่ายได้แน่เลย อย่าละ หมุนไปถ่ายก่อน เช็คแผนที่ ใช่จริงด้วย เอ้ย โอเคไม่มี โอ้ย อย่า ผมนึกว่ามันจะเข้ามาหาเราได้แค่ข้างจากข้างหน้าเว้ยโอ้โหมันเข้ามาจากข้างหลังก็ได้ <laughs> บ้าเอ้ยมันมาได้จากทุกทางแหละทางนั้นอะ แต่จากข้างหลังน่าจะยากหน่อยถ้าเราไม่หยุดเดินเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะตามเราไม่ทัน ที่มันแคบมากอะถ้าเกิดว่าเป็นโรคกลัวที่แคบเนี่ยผมบอกเลยว่าจะระทึกกว่านี้อีกเนี่ยไม่หรอกถ้าเป็นโรคกลัวที่แคบผมว่าคงไม่เล่นหรอกเกมนะ <laughs> โอ้โหนี่ผมมาไกลแล้วอะ นี่ยังไม่เจอเลยเหรอสิ่งที่ที่ผมถ่ายได้อะ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยสองที่ปะ เฮ้ย เสียงมาข้างหลัง อย่า อ๋อโอเคมีเสียงอยู่มีเสียงอยู่ถ้าเราตั้งใจฟังได้ยินอยู่ครับ เมื่อกี้มันมีเสียงเหมือนมีอะไรไม่รู้ตามหลังมา ผมเห็นก่อนผมได้ยินเสียงก่อนก็เลยหันกลับไปดูกำลังจะถึงขาผมอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้ย อย่าไป โอ้โห ในเว็บเขาบอกว่าเกมนี้เล่นประมาณยี่สิบนาทีก็จะจบแต่ผมจะบอกว่า ไม่พอครับยี่สิบนาทีอะ ไม่พอ นี่ผมคลานมายี่สิบนาทีแล้ว ผมบอกเลยว่าไม่พอ ไม่รู้ทางขอเวลา เฮ้ยโอ้ยเห็นละเอ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา ทางไหน โอ้โหงงผมงงทางโคตรเลยอะแป๊บนะ ทางไหนวะ ทางไหนคือทางที่ผมจะจะไปวะ โอ้โหงงมากอะผมไปทางขวาก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้นะ ไม่ใช่แน่เลยผมมาพี่ดัก โอ้ยเกือบ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา ซ้าย โอ้ย บ้าเลย โอ้ คือผมเสียเวลาเลยอะผมหันผิดแค่ผมหันผิดทางทีเดียวคือผมเสียเวลาเลยนะ นี่ผมวนตรงนี้มาแบบหลายรอบมากแล้วอะโอเคตรงไปเลี้ยวซ้าย โอเค โอ้ผมโกรธตัวเองว่ะ จากที่มันจะจบรีบๆจบ กลายว่าผมเสียเวลาเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยแหละ จำทางผิด โอ้โหเหนื่อยแล้วตัวละครเหนื่อยอุ้ย บ้าเลย ผมจะตายแล้วนะตอนนี้ผมคิดว่า <laughs> คือในคือในสมุดบันทึกรูปนี่คือแบบมีแต่รูปสัตว์ประหลาดโอเคตรงไปเลี้ยวซ้ายตามนั้น ไหนอ่ะ ไม่เห็นเจอเลย เอ้า ก็ขวาแล้วนี่อะไรวะ ว้าเอ้ยโอ้ย หืม โห ความยากของเกมมันคือการที่เราต้องจำทางนี่แหละครับยากมันทางมันดูยากด้วย แถมค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เฮ้ยไป เฮ้ยไปไม่ได้ เฮ้ยถามจริง โอ้โห ซ้าย เฮ้ยไปไม่ได้ เฮ้ยยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ย เออเรียบร้อยแตก โอ้ หลังจากที่แพ้ไปในแบบที่ไม่ควรจะแพ้นะครับก็ทำผมร้อนนิดหน่อยนะครับในรอบที่สองเนี่ยผมก็เลย speedrun นะครับเล่นให้จบเร็วที่สุดเพื่อเพราะว่าผมอยากเห็นฉากจบนะครับและนี่ก็คือฉากจบครับผม นี่ไง ครบละ อุ้ย เอ้า ภาพตัดเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในถ้ำนี้อีกเลย ไม่นานหลังจากการหายตัวไปของนักข่าวในที่สุดถ้ำก็ถูกปิดโดยบริษัทที่เป็นผู้ริเริ่มเรื่องราวทั้งหมด ขอให้เขาและเหล่าผู้คนที่หายไปและความน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนเร้นจงพักผ่อนอย่างไร้กังวลใต้ล่างนี้ตลอดไป สุดท้ายเราก็จบลงเหมือนกับคนอื่นๆนะครับมาตามหาคนอื่นที่หายไปแต่สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่หายไปอีกคนหนึ่งก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Crawl ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่มี mechanic ต่างๆน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าระบบการคลานเนี่ยยังทำออกมาไม่ไม่ดีนะครับด้วยความที่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในจุดที่ถูกต้องเนี่ยเราจะไม่สามารถเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งนะครับแน่นอนว่ามันเป็นเพราะว่าสาเหตุนี้นะครับมันเลยทำให้ผมแพ้ในตาแรกนะครับทำให้ผมจะต้องพยายามใหม่อีกครั้งเพื่อที่จะให้ได้ฉากจบนะครับซึ่งก็กินพลังงานของผมไปพอสมควรนะฮะคือเรียกได้ว่ามันแบบทำให้ผมแบบร้อนเลยอะ เออ แต่ก็เถียงไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบชูโรงของเขานะครับเพราะว่ามีระบบนี้อยู่มันเลยทำให้เกมท้าทายแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าปรับให้มันง่ายกว่านี้อีกสักหน่อยเนี่ยมันคงไม่เป็นไรหรอกจริงๆ <laughs> โอเคครับสำหรับคนที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะครับผมจะบอกว่าทุกครั้งที่เล่นจุดที่เราจะต้องไปถ่ายรูปเนี่ยมันจะรีใหม่ทุกครั้งนะครับเพราะว่าผมเล่นสองรอบจุดที่ผมไปถ่ายภาพมาสองรอบเนี่ยไม่ตรงกันนะครับคุณมาดูผมไปแล้วก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องถ่ายรูปตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันแล้วแต่ว่าตานั้นคุณสุ่มได้ตรงไหนถือว่าผมมาแนะนำเกมนี้ให้พวกคุณเล่นกันละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดเกมนี้ไว้ข้างล่างนะครับแต่ส่วนตัวผมนั้นขอพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสองรอบนี่ก็ถือว่าอึดอัดจัดๆแล้วส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับถ้าอยากรู้ก็กดซับกดติดตามทิ้งเอาไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม